สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอันตรายจากการทำงานเกี่ยวกับความร้อน โดยปกติแล้วภายในร่างกายมนุษย์จะมีอุณหภูมิปกติอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิของผิวหนังจะแตกต่างจากอุณหภูมิภายในร่างกายประมาณ 2-3 องศา แต่เมื่อใดอุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 องศา นั่นอาจหมายถึงร่างกายเริ่มมีปัญหาในการจัดการกับความร้อนในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ความร้อนเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่นำไปใช้ประโยชน์ทั้งในชีวิตประจำวันและในกระบวนการผลิต ซึ่งสภาวะอากาศที่ร้อนจัดย่อมจะมีผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน สุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน รวมถึงความปลอดภัยในการทำงาน ส่งผลให้ร่างกายเกิดอาการผิดปกติหรือมีอาการเจ็บป่วย ดังนี้ เป็นตะคริวเนื่องจากความร้อน เกิดจากความร้อนทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและขาดเกลือแร่ จึงเกิดเป็นตะคริว กล้ามเนื้อเกร็ง เป็นลมเนื่องจากความร้อนในร่างกายสูง ทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นำไปสู่อาการคลื่นไส้ ตาพร่า หมดสติ และอาจเสียชีวิตได้ การอ่อนเพลียเนื่องจากความร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากระบบหมุนเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เต็มที่ ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ เป็นลม หน้ามืด การขาดน้ำ เกิดอาการกระหายน้ำ ผิวหนังแห้ง อุณหภูมิสูง ทำให้ชีพจรเต้นเร็ว รู้สึกไม่สบาย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากความร้อนที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติงานที่ต้องสัมผัสกับความร้อน จึงมีหลักการป้องกันดังนี้ การควบคุมและป้องกันที่แหล่งกำเนิด โดยการใช้แผ่นกันความร้อน หรือฉนวนกันความร้อนหุ้มแหล่งกำเนิดความร้อน เช่น หุ้มท่อน้ำร้อน แท้งน้ำร้อน และหม้อไอน้ำ เพื่อป้องกันการแผ่รังสีความร้อน หรือการนำฉากมากั้นป้องกันรังสีความร้อน โดยใช้ฉากอลูมิเนียมกั้นระหว่างจุดที่เป็นแหล่งกำเนิดความร้อน กับผู้ที่ปฏิบัติงานออกจากกัน การควบคุมและป้องกันที่สิ่งแวดล้อม โดยการออกแบบโครงสร้างอาคารให้มีระบบระบายอากาศที่ดี สามารถถ่ายเทความร้อนระหว่างภายในและภายนอกอาคารได้ การติดตั้งพัดลมระบายความร้อน บริเวณที่เป็นแหล่งกำเนิดความร้อน เพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น และช่วยลดความร้อนให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้วย การควบคุมและป้องกันที่ตัวบุคคล โดยการสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือชุดเสื้อคลุมพิเศษที่มีคุณสมบัติกันความร้อนโดยเฉพาะ รวมถึงใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเพื่อลดการดูดซับความร้อน และเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย ติดตั้งตู้น้ำดื่มเย็นไว้ให้พนักงานดื่ม เพื่อช่วยลดอุณหภูมิของร่างกาย รวมทั้งลดระยะเวลาการทำงาน เพื่อช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสกับความร้อนนานเกินไป เพียงเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันอันตรายจากการทำงานที่ต้องสัมผัสกับความร้อนได้อย่างปลอดภัย
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน